ผู้มีเกียรติที่รักและเคารพได้เวลาเริ่มแสดงดังละครตอนที่สร้างฉาก แดนจะได้โชว์หลากแพรพันบันจะถอน ถึงเวลาแล้วที่นักร้องนักดนตรีและพิธีกร จะได้เรียงสลอนต่อหน้าผู้มารอขอแรงใจเป็นเสียงประมือต้อนรับกับทีมงานการแสดงอดิศรพรจุฬาราตรีที่สองดังก้องสนามสักครั้งครับ ขอบพระคุณครับ เริ่มแล้วสำหรับกลุ่มคนเป็นงาน จากทีมงานอดิศรพรจุฬาโดยป๋าชัยชัยอินผาและป๋าด้วนพรจุฬาแม่กลองสองประสานสร้างความอลังการเกรดเอ ผู้มีเกียรติที่รักครับไม่ต้องนั่งพื้น ไม่ต้องยืนไกล เข้าสู่ภายในร่วมกันต่อยอดทอดกฐินสามัคคี ยี่สิบ บาทถือว่าอำนวยความสะดวกแล้วก็ได้บุญด้วย เรียนเชิญทุกท่านนะครับ สีสันผลงานการแสดงกันนี้จากทีมงานธัญลักษณ์แดนซ์ ซึ่งเมื่อคืนก็มาสร้างความงดงามณเวทีการแสดง เสน่ห์ดนตรีคุณภาพวันนี้โดยทีมงานนักดนตรีโอโช ขอบคุณย้อนหลังไปยังทีมงานนักดนตรีเมื่อวานที่ผ่านมาทีมงานอาจารย์โชว์ลูกทุ่งกรุงไทย รู้กันคนละด้านชำนาญกันคนละอย่าง ขอบคุณทีมงานคุณภาพจากอดิศรพรจุฬาทุกแผนกงานครับ นักดนตรีลั่นกลองศึกระทึกหลัง สะพรึกพรั่งพินพาดระนาดบอลและคือช่วงต้อนรับกับนักเพลงทุกๆชมรมครับ ช่วงแรกของรายการถือว่าเป็นพานพุ่มที่จะมาต้อนรับกับน้ำใจของบรรดาแฟนเพลงลูกทุ่งไฮโซโอพาทุกคนมอบความสุข รักกับพี่ ดีแน่
เฮ้ สวัสดีครับ
ชะชะ
นาดีๆควรใช้เขาปลูกพันธุ์ดีเขาปลูกไม่ดีก็ทำให้เสียที่นาเก็บเกี่ยวไปขายไม่ได้ราคาเสียเวลาเวลาเสียที่นาฟรีฟรี
ถูกต้อง ข้าวแต่ละต้นคนแต่ละที่มีดีไม่เหมือนกันนี่คือทีมงานอดิศรพรจุฬา
ตัวเนื้อเย็นผิวก็เป็นยองใหญ่ไม่เล็กไม่ใหญ่ขนาดพอดีพอดีหากควงจิโก ฮิปโปฮิปปีเหมือนแจกันชั้นดีเสียไปดอกกัง ชา
เป็นไงโอ้ดอกกระจาไม่เคยเห็นเลย
ก็ไม่เคยไม่เคยเห็นดอกเคยเห็นแต่ใบ
เลยก็เคยเห็น
ตัวพี่เองใช่คือเบ่งทับถมเหมือนข้าวพันธุ์ผสมกรมการข้าวจัดมาให้พี่เป็นข้าวให้สาวเป็นหน้าเบื่อคนเกิดมาจะได้เป็นพลเมืองดี
ใครปลูกข้าวขอให้ได้รวงละหม้อกอละเกวียนนะจ๊ะ
โอ้ยรวยกันทั้งประเทศ ขอบคุณครับ
เฮ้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 
ตัวเนื้อเย็นผิวก็เป็นยองใหญ่ไม่เล็กไม่ใหญ่ขนาดพอดีพอดี หากควงจิโก ฮิปโปฮิปปีเหมือนแจกันชั้นดีเสียไปดอกกัง ชา ตัวพี่เองใช้คือเบ่งทับถมเหมือนข้าวพันธุ์ผสมกรมการข้าวจัดมาให้พี่เป็นข้าวให้สาวเป็นน้าพี่จะพ้นเกิดมาจะได้เป็นพลเมืองดี ขอบคุณครับ
ศิลปินคนต่อไปครับลูกทุ่งสาวเสียงวิหกน้องนกกันธมาศ อยากจะเปล่าประกาศว่า ถ้าได้ไม่ดีไม่มีดีกว่า
สวัสดีค่ะ คนที่ใช่ไม่เจอคนที่เจอไม่ใช่ ก็ได้แต่บอกกับใจ ให้รอต่อไปก็แล้วกัน เมื่อยังไม่เจอคนดี ตามที่หัวใจต้องการ ก็พร้อมจะโสดอีกนานโสดเพื่อรอคนนั้น คนที่ฉันมั่นใจ ฉันไม่ใช่อายตัวแม่ ฉันก็แค่ไม่ใช่แค่ผู้ชาย เรื่องรักเรื่องใหญ่ถ้าจะรักใคร ต้องเลือกต้องดูนานนาน ถึงโลกจะแตกฉันก็ไม่กลัวเพราะฉันมีโลกส่วนตัวของฉัน ไม่ได้คิดปิดกันก็อยากจะเหมือนกัน คนที่รักฉันจริงใจ ได้ไม่ดีไม่มีดีกว่าได้ก็ดีไม่มีก็ได้ได้ไม่ดีไม่มีดีกว่าได้ก็ดีไม่มีก็ได้ ไม่มีฉันก็ไม่ตายก็ให้รู้เอาไว้ฉันไม่ได้ยิงแค่อยากเจอคนที่จริงใจ ฉันไม่ได้เซ็งที่โสดฉันไม่ได้โกรธตัวเอง ฉันไม่ได้เก่งแต่ก็พอช่วยตัวเองได้ ถ้าการมีรักและต้องอกหักฉันก็ไม่ขอรักใคร ไม่มีก็ได้ถ้าได้ไม่ดี ไม่ขอมีสักดีกว่า ได้ไม่ดีไม่มีดีก ว่าได้ก็ดีไม่มีก็ได้ ได้ไม่ดีไม่มีดีกว่าได้ก็ดีไม่มีก็ได้ ไม่มีฉันก็ไม่ตายบอกให้รู้เอาไว้ฉันไม่ได้ยิงแค่อยากเจอคนที่จริงใจ ได้ไม่ดีไม่มีดีกว่าได้ก็ดีไม่มีก็ได้ ได้ไม่ดีไม่มีดีกว่าได้ก็ดีไม่มีก็ได้ ไม่มีฉันก็ไม่ตายบอกให้รู้เอาไว้ฉันไม่ได้ยิงแค่อยากเจอคนที่จริงใจ